ไปก้าตังนี้ไม่จันตินะ
ค่ะพอวางแล้วเขาดูแล้วเขาก็เอาปืนให้หนูเห็นว่าเขามีปืนอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรพอเราเห็นปืนเราก็ตกใจ
เราก็หลบไปแล้ว
ใช่ค่ะ
วางสี่เส้นแล้วเขา เอาไปสาม น้ำหนักเท่าไหร่ทั้งหมด
เส้นละ1 บาท3 เส้นก็3 บาท
จับอะไรไหม ดูไปตาม
เนี่ยดีแล้วมีกล้องเห็นป้ายทะเบียนรถหรือเปล่าตำหนิรถชัดๆแต่ไปดูเลยด่วนเลยต้องการคำตอบตอนนี้เลย ไปนั่งดูหน้าจอแล้วถ่ายรูปหน้าจอใช้โทรศัพท์ถ่ายมา
มัน มาจากกาเลียกาเลีย
ครับ ครับจุฬาเจ็ดครับครับลงครับ ไม่ผมอยู่ที่ร้านทองอยู่ครับกำลังดูที่ร้านทองว่าจะครอบที่ร้านทองร้านทองดูไม่เห็น เห็นครับไม่คือหมายถึงว่าไอตัวจอมัน
ตัวหมวกเลยใช่ไหม ตัวหมวกได้เลย พอตึง
ผมว่าจะดูลักษณะรูปพรรณก่อน
พวกเก็บแต่กันเนาะ
ครับ
ทำอะไรนอนถึงไงจากตอกดำตอกเอวอะไรเงี้ยนะ